เจอกันยามเย็นนะครับสวัสดีเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับ คลิปนี้อยู่ที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวครับ เดี๋ยวจะมีการหลีกกันนะครับตอนนี้ด่วนพิเศษที่ 40 สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์ เข้าจอดนะครับในรางที่ 2 นะครับ ส่วนทางด้านหลังของผมนะครับ ก็มีขบวนรถเร็วที่ 169 นะ กรุงเทพอภิวัฒน์ยะลานะครับ ก็จอดรออยู่นอกเขตนะครับตอนนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวรอให้ 40 เข้าจอดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ 40 ก็ช้า 10 นาทีนะครับส่วน 169 ออกราชบุรีมาล่าช้า 1 นาทีนะครับ40 มาถึง 18:19 นาทีนะครับตอนนี้เขาจอดเรียบร้อยนะครับ อีกสักครู่นะครับรอสัญญาณนะครับ 169 ก็จะมาได้นะครับ มาครับ 169 มาแล้วนะครับ วันนี้เดินก่อนขบวน ด่วนพิเศษที่ 37 และ 45 ด้วยนะครับ เอาสตอมนะครับ 41 43โอ้ยเต็มทุกคันนะครับ โอ้โหแน่นเลยครับ ก็ได้ข่าวมานะครับว่าเดี๋ยว ตู้เสบียงนะครับจะกลับมากับขบวนรถด่วนแล้วนะครับ อีกไม่นานนะครับเราจะได้เห็นกันนะครับตู้เสบียงนะครับ โอ้ย ห่างหายไปหลายปีเลยนะครับ37ก็ช้าอยู่ประมาณ50นาทีนะครับวันนี้เดิน มาที่หลังนะครับน่าจะผลพวงจากเมื่อเช้าหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะ เมื่อเช้าก็ล่าช้าเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวได้ห่วงนะครับก็เดินทางต่อนะครับด่วนพิเศษที่ 40 ช่วงนี้มีคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันน้อยหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ติดงานค่อนข้างเยอะนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวน่าจะไปเจอ37ที่บ้านกล้วยนะครับ <laughs> มีเด็กยืนอยู่หน้าครับบ๊ายบายกล้องเลยฮะ ทำเวลาดีนะครับล่าช้าแค่10 นาทีนะครับ รู้สึกช่วงหลังนี้40จะทำเวลาดีตลอดเลยนะครับ มาไม่มืดแล้วนะฮะ ช่วงที่ทำทางคู่ใหม่ๆนี่โอ้โห มามืดตลอดนะครับตอนนั้น นะครับเดี๋ยวรอชมกระบวนต่อไปกันนะครับ ชมกันต่อนะครับ 18:50 น.นะครับ ตอนนี้มีขบวนรถเข้ามาในรางลีกนะครับอีก1ขบวนนะครับเดี๋ยวลีกกันอีก1คู่นะ ขบวน912นะครับช้าอยู่7 นาทีนะครับ สวนสนปฏิพัฒน์กรุงเทพนะครับ ก็วันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับวันที่6 เมษายนนะครับ2566นะครับ912ก็จะวิ่งนะครับวันหยุดนะครับ ครับเข้าจอดในรางที่2นะครับเดี๋ยวรีบกับ37นะครับ ก็ตอนนี้ฟ้าก็เกือบมืดแล้วนะครับ37ก็ล่าช้าเยอะนะครับเดี๋ยว ตอนนี้กำลังเคลื่อนขบวนออกจากราชบุรีนะครับ ช้า65เลยนะครับวันนี้โอ้โห ล่าช้าเยอะนะครับโดน169แซงไปด้วยนะ โอ้นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันนะครับก็เต็มขบวนนะครับ เดี๋ยวรอชมตอน37มาถึงนะครับ ท้องฟ้าสีแดงเลยนะครับ ใกล้มืดแล้วนะครับ ตอนนี้ 18:55 น.นะครับ ด่วนพิเศษที่37แล้วขบวน45มาถึงนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกประดังเบซานะครับ ออกราชบุรีมาล่าช้า63 นาที ก็ได้ข่าวอีกไม่นานนะครับจะมีตู้เสบียงบนขบวนรถแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะได้ QSY ล็อตใหม่หรือเปล่านะ ยังไม่มีโอกาสได้ถ่ายเลยนะครับล็อตใหม่นะครับ ไฟสว่างมากเลยครับ โอ้มานิ่มมากเลยครับ QSY นะครับ5207อ้าวก็ยังเป็นล็อตเก่าอยู่นะ ยังไม่เจอล็อตใหม่นะครับ ตัวนี้มืดๆ นะครับเดี๋ยว912รอห่วงนะครับ เดินทางต่อนะครับ เดี๋ยวเห็นว่ามีดีเซลเปล่าวิ่งมานะครับ น่าจะตามหลัง912มานะครับ ครับเดี๋ยวรอดูดีเซลเปล่านะครับปิดท้ายกันในคลิปนี้นะครับ 912 ก็มุ่งหน้าจอดราชบุรีนะครับ <laughs> รับก๋วยเตี๋ยวปลานะที่สั่งไว้นะครับ ชมกันต่ออีกหนึ่งขบวนนะครับรถด่วนที่83นะครับ กรุงเทพอภิวัตรตรังนะ โอ้ตอนแรกนะครับ ตีมาให้รถด่วน83หลีกกับดีเซลเปล่านะครับที่บ้านคูบัวนะครับ แต่เมื่อสักครู่มีการเปลี่ยนนะครับเพราะว่าดีเซลเปล่าล่าช้านะ เลยไปหลีกที่บ่อตะคอนะครับ แม่ไม่นั้นวันนี้นะครับบ้านคูบัวรับศึกหนักเลยนะครับ3คู่ติดนะ ครับมาดูกันนะครับว่าจะได้ QSY ล็อตใหม่หรือเปล่านะครับ ล่าช้าไม่ถึง10นาทีนะครับวันนี้ก็เวลาดีนะครับ5211นะครับโอ้ยังเป็นรถเก่าอยู่นะ อ๋อครับ โอ้โหทุกคันเลยนะครับแน่นไปหมดแล้วครับ ก็เดี๋ยวลีกดีเซลเปล่านะครับที่บ่อตะคอนะครับ นะครับคลิปนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับไว้พบกันในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ